สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์แล้วเราก็มาตามนัดนะครับ เราก็มาตามนัด ก็ด้วย จบภารกิจนะครับ จบภารกิจ จบภารกิจแล้วนะครับสำหรับงานประจำนะครับ เอ็มก็กำลังเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับ สี่โมงจะครึ่งแล้ว หลังจากจบภารกิจงานประจำเอ็มก็เดินทางนะครับ ไปหารายได้เสริมนะครับ <laughs> ก็คือการทำ YouTube นะครับ ที่ทุ่งนาลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ไปให้กำลังใจลุงกับป้า ไปอยู่เป็นเพื่อนๆ พี่ๆ เป็นน้องๆของยูทูบเบอร์เรานะครับ ที่อยู่โคกหนองนาจำปาดงนะครับ ก็มีอะไรแปลกๆเยอะนะครับ ช่วงนี้ มีอะไรแปลกๆเยอะ ก็เดี๋ยวไปดูเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ วันก่อนก็มีชายสติไม่ค่อยดีนะครับ เข้ามาตอนตีหนึ่งตีสอง เข้ามาในพื้นที่แก้วแก้วอย่างเดียว แก้วอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มีชายแปลกสติไม่ค่อยดีนะครับ ก็ได้ข่าวได้ดูจากคลิปของทาง YouTube ที่อยู่จำปาดงนะครับ ก็ด้วยช่วงนี้นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเนาะช่วงขึ้นศาลนะครับ ลุงกับป้าก็ขึ้นศาลครับ วันนี้เป็นวันที่สามนะครับของอาทิตย์นี้ ก็ชื่นช่วงบ่ายก็น่าจะจบเย็นๆนะครับ หรืออาจลากยาวอาจลากยาวไปถึงค่ำเลยก็ได้นะครับ ก็จบลุงก็น่าจะเดินทางกลับมาที่โคกหนองนาจำปาดงนะครับ จนน่าจะถึงค่ำหรือถึงดึกเลยนะครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับ ก็ไปศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสามวันสำหรับอาทิตย์ที่แล้วหยุดสามวันสี่วันหยุดยาวสี่วันนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะวันจันทร์ด้วยเนาะก็อัปเดตข่าวสารนะครับให้กับ พี พี เอฟ ซี นะครับ ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ ช่วงนี้มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันสำหรับเมื่อคืนก็มีเสียงฆ้องนะครับ เสียงฆ้องก็ยืนยันไปแล้วนะครับ ชัดเจนเนาะก็เป็นทีมงานสวนะครับ ที่ไปตีฆ้องนะครับ ก็อัปเดตนะครับ ช่วงดึกๆดื่นๆก็เดี๋ยวเอ็ม เดินทางไปที่โคกหนองนาก็จะพักบริเวณด้านหน้านะครับ ด้านหน้ารอบองค์ปู่นะครับ เอ็มก็จะอยู่แถวนั้นแหละ ก็ ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับ ซึ่ง ไม่รู้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราไม่เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เราก็ป้องกันนะครับ ป้องกันช่วยกันนะครับ ก็ เอฟ ซี คิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ จ่าเอ็มไป ครบนะครับ ครบ บอกเลยว่าครบ ทุกอย่างครบนะครับ บอกแค่นี้นะ บอกว่าครบ มีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่หลับที่นอน มี ที่หลับที่นอนนะครับ เสื้อผ้า เครื่องใช้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ ซึ่งติดตัว มาตลอดนะครับ ก็คืออาวุธประจำกายนะครับ ซึ่งเอ็มไปไหนมาไหนก็ติดตัวตลอดนะครับผม เผื่อมีเหตุฉุกเฉินเนาะ หรือว่าอะไร โอ้ รถหลายเลยมั้ย รถหลายแห้งเพื่อนพี่น้อง เผื่อมีเหตุฉุกเฉินหรือว่าอะไรเราก็สามารถเอาไว้ป้องกันตัวได้นะครับผม เพราะว่าเราก็อยู่ในพื้นที่นะครับ เราไม่ได้ไปหาเรื่องใคร ถ้ามีนะครับก็ใช้ให้ถูกนะครับ ใช้ให้ถูกก็จะปลอดภัย แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้ามีครอบครองแล้ว โอ้ รถหลายเลยพ่อแม่พี่น้อง เราเจอจริงครับ เพราะว่ามันเป็น วันศุกร์ วันศุกร์ด้วยนะ วันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดด้วย คนก็เดินทางนะครับ สำหรับใครที่เดินทางก็สามารถ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ โดยความห่วงใยจาก MU NINE Channel นะครับผม ก็ฝากเข้าไปติดตามเพจด้วยนะครับ ทาง YouTube นะครับ เพจตอนนี้ก็ ผู้ติดตามเกือบจะ เจ็ดพัน แล้วนะครับ ทางเพจก็สามารถสร้างรายได้นะครับ ใครที่สนใจทำเพจก็ทำเพจได้เลยนะครับ เพจก็สามารถสร้างรายได้ได้นะ ของเอ็มก็ผ่านกฎไปแล้วนะครับ ห้าพัน ผู้ติดตาม แล้วก็ แล้วก็มีชั่วโมงนะครับ หกแสน ชั่วโมงนะครับ เอ้ย หกแสน นาทีนะครับ หกแสน นาที พูดผิดนะครับ หกแสนนาทีก็จะผ่านกฎการสร้างรายได้ของเพจ Facebook นะครับ ก็ทำควบคู่กันไปนะครับ ระหว่าง Facebook กับ YouTube นะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรข้องใจก็สามารถเปิดดูได้ทาง YouTube นะเองก็ทำตาม YouTube นะครับแล้ว ก็จะเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับ ของ คนเรานะครับ ในช่วงเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ รัฐบาลก็ยังตั้งไม่สำเร็จนะครับ หลังจากเลือกตั้งไปก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ สำหรับการเมืองการปกครอง อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ของบ้านเราจะได้ไม่ตกข่าวนะครับ จะได้ไม่ตกข่าว จะได้ทันเหตุการณ์บ้านเมืองของเรานะครับ ออกควบคู่กันไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนไปด้วยนะครับ สิ่งหลักเลยนะครับ เราก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้านะครับ สู้ต่อไป อาทิตย์หน้าก็จะขึ้นอีกสามวันนะครับ เท่าที่ดูจาก หลังบ้านทนาย ทนายชะลอนะครับ ประกาศนะครับ บอกว่าทนายน่าจะเดินทางกลับวันที่สิบหก สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะมีอีกสามนัดนะครับ สำหรับเดือนนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ก็เท่าที่ฟังที่ทนายแถลงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เอฟ ซี คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับ บรรยากาศก็จะครึ้มๆนะครับ วันนี้ ครึ้มๆงั้นฝนจะตกอีกเลย สำหรับอาทิตย์นี้ก็ ไม้กอล์ฟก็เอามาเหมือนเดิมนะครับ มาเอามาติดรถมานะครับเผื่อได้เล่นนะครับ อาทิตย์นี้ก็จะครบชุดหน่อยเอามาทั้งหมวกทั้งรองเท้านะครับ ครบชุดนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าน้องน้ำมนต์สนใจก็เดี๋ยวพาไปเล่นอีกนะครับ ถ้าไปเล่นรอบนี้คงไม่ได้ออกรอบนะครับ เพราะว่าน้องยังไม่มีชุดนะครับ น้องยังไม่มีชุดที่จะออกรอบ มันไม่พร้อมนะครับ มันไม่พร้อมชุดที่ไปอาทิตย์เมื่อกี้ ที่แรกว่าจะไปได้นะครับ ไปได้ไปได้คือการตีออกจาก จุดทีออฟที่เป็นอาคารนะครับ แล้วก็มีหญ้าเทียมนะครับ เป็นพรมนะพรมหญ้าเทียมตีออก ตีเป็นถาดนะครับ แถวอุดรก็จะถาดประมาณละถาดยี่สิบบาทสามสิบบาท แต่ไม่รู้ที่วานอนเท่าไหร่เนาะเขาเรียกการไดกอล์ฟนะครับ ไดกอล์ฟคือ การจัดท่าการตีตีออกไป ดูวงสวิงของตัวเองดูระยะนะครับ ของตัวเองว่าเหล็กนั้นเหล็กนี้ตีได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นการ ฝึกซ้อมนะครับ ก่อนที่เราจะไปออกรอบนะครับ แต่เอ็มก็ได้ หัดหัดตีมาเกือบห้าหกเดือนแล้ว ก็ได้ทั้งได้ทั้งออกรอบปะปนกันไปนะครับ ก็ถือว่ามีความชำนาญพอสมควร สำหรับน้องก็ยังไม่มีชุดเดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็ว่าจะถ้าน้องไปด้วยก็ว่าจะชวนน้องไปได้นะครับ คือตีอยู่ ตีอยู่ที่ฐานนะครับ เราไม่ได้เดินนะครับ ไม่เดินตามหลุมนะครับ ตีอยู่ที่บล็อก ที่ล็อกนะครับ จะเป็นล็อกเป็นล็อกสี่ห้าล็อกนะครับ ตามสนามไดทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แจ้งข่าว เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเอ็มขออนุญาตเดินทางนะครับ ไว้เจอกัน เจอกันที่โคกหนองนานะครับ ประมาณสองชั่วโมงเนาะน่าจะประมาณเกือบทุ่มนะครับหกโมงหกโมงเย็นเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ